สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับแล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับพี่ๆวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะทำแนวทางลาวพัฒนานะครับพี่ๆแล้วก็ แล้วก็รัฐบาลไทยด้วยเนาะเดี๋ยวจะทำลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับชื่นชอบ แนวทางแล้วค่อยติดตามนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์ของเราเมื่อวานเนี่ยหลุดทั้ง วี ไอ พี แล้วก็ลาวสตาร์เนาะแต่ว่าอีกสูตรเนี่ยมาอยู่นะครับพี่ๆลาวสตาร์ผมให้แปดกับสองนะเมื่อวานผลที่ออกหกศูนย์หนึ่งกับเก้าศูนย์นะครับเมื่อวานหลุดนะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้สองกับแปดผลที่ออกสองสี่หนึ่งกับศูนย์สามนะครับอันนี้ก็หลุดเหมือนกันนะครับ ส่วนท่านใดติดตามอีกสูตรที่ว่าผมแนะนำว่าท่านใดชื่นชอบแนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะให้สังเกตดูผลลาวสตาร์สองตัวบนล่างนะครับ แล้วเลือกเลขเด่นเนี่ยตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดในรอบนี้นะครับเมื่อวานนี้ท่านใดเลือกศูนย์นะครับมาท่านใดเลือกหนึ่งเนาะมานะครับเมื่อวานนี้ นะครับเมื่อวานนี้ตัวเลือกมีมีสามเนาะมีศูนย์มีหนึ่งมีมีเก้านะครับท่านใดเลือกศูนย์กับหนึ่งก็ได้เฮกันนะครับเมื่อวาน สายวิ่งสายรูดนะครับ ส่วนแนวทางของวันที่ยี่สิบหกนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบ แล้วค่อยติดตามนะครับ วันนี้ผมให้ไปที่เลขศูนย์กับเลขหก ลาวสตาร์เนาะ สายรูดให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสอง หกเก้า ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก สามตัวให้ไปที่ศูนย์หก เก้านะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี วี ไอ พี ก็ได้เลขศูนย์กับเลขหกเช่นกันนะครับเลขเด่นเนาะสายรูดให้ไปที่เลขหก หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก สามตัวนะครับศูนย์หกหนึ่ง ขอให้ลาวสตาร์มีหกเนาะจะได้ไหลไปในรอบ วี ไอ พี นะครับ หกหนึ่ง หกสี่ แล้วก็ศูนย์สี่นะครับสลับแนวทาง ก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆเนาะ ท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยติดตามนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับอีกสูตรเนาะท่านใดชื่นชอบแนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี ให้สังเกต ผลลาวสตาร์สองตัวบนล่างที่ออกนะครับแล้วเลือกเลขเด่นตัวใดตัวหนึ่งไปวิ่งรูดในรอบลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะในสูตรนี้ก็ถือว่ามามากับทุกวันนะครับพี่ๆ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ